สวัสดีครับเพื่อนๆ RECU ที่รักทั้งหลาย วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ February ครับ เมืองแห่งความวันแห่งความรักวันที่ 14 February นะครับ ทั่วโลกรักกันหมด รักกันไว้ รักกันไว้ สามัคคีกันไว้ไม่ทะเลาะกัน ผมก็ keyword ตัวนี้นะฮะศาสนาคริสต์เขาบอก พระเจ้ารักท่าน ท่านจงรักพระเจ้า สังคมจะได้สงบสุข วันที่ 1 กุมภาแล้วครับ หนาวเต็มขึ้นแล้วครับ กุมภามีนาร้อนแล้วครับ เมษาร้อน พฤษภาฝนตกแล้วครับ จากหน้าหนาวลุยเข้าไปหน้าร้อนเลยครับ แต่เมืองฝรั่งไม่ใช่ครับ หน้าหนาวจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงหมดแล้วครับ แล้วถึงจะหน้าร้อน แล้วถึงจะหน้าหนาวของเขามี4ฤดูนะครับ เราไม่มีฤดูใบไม้ผลินะครับ ของเราก็ลุยไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของทุกฤดูเนี่ยอากาศมันจะหมุนเวียนไงครับ ที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว เปลี่ยนจากหน้านี้เข้าหนูหน้าหนาว อากาศมันจะหนักนะขณะนี้นะครับหนัก PM 2.5 เยอะขึ้นทุกทีนะครับ พอเข้าหน้าร้อน PM 2.5 ยังอยู่ แต่พอแดดออกเมื่อไหร่มันจะระเหยไปหมดแล้วครับนะครับ นี่พอหน้าฝนจะชุ่มฉ่ำทุกอย่างตกมาพื้นดินหมดนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของอากาศบ้านเรา ในกรุงเทพมหานครที่มีประชากร 18 ล้านคน ไม่ใช่ 6 ล้านคนนะครับ ช่วยบอกผู้ว่าลูกน้องผู้ว่าด้วยไปบอกว่ากทมมีประชากร 6 ล้านคน ลงทะเบียน 6 ล้านคนจำไว้เลยนะครับ ไม่ลงทะเบียนมีอีก 4 ประเภทนะครับ ทั้งหมด 18 ล้านคน ไม่นับนักท่องเที่ยวจีนที่มา 12 ล้านคนเนี่ยนะฮะ 8 ล้านคนมาเหยียบย่ำกรุงเทพทุกวันนำอาชญากรรมมาด้วยคราวที่แล้วผมก็พูดแล้วนะครับ เรื่องกทมผู้ว่ากรุณาวิ่งตอนเที่ยงคืนจะได้รู้ว่าเมืองของท่านเป็นยังไง ไม่ใช่วิ่งตอนเช้า เปลี่ยนเวลาสักหน่อยหนึ่งครับนะครับท่านผู้ว่าที่รักทั้งหลายครับ เขาจะได้เข้าใจว่าผู้ว่าเนี่ยดูบ้านช่อง 24 ชั่วโมง ไม่ใช่ดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นสายๆนะครับ นี่คือผู้ว่านะวันนี้วันพุธ ผมจะพูด RECU ปี 66 9 next step เราจะก้าวไง ดูเมืองจีนเป็นตัวอย่างครับ ปี 66 เป็นต้นใจจีนจะก้าวสู่ออกนอกประเทศครับ เป็นอินเตอร์มากขึ้นครับสิ่งแรกที่จะทำคือ networking ของ infrastructure one belt one road ผมยังเรียกชื่อเก่าอยู่ ทำไมเมืองจีนตั้ง 1,400 ล้านคน ค้าขายกันแถบนี้ก็ขายไม่ไหวแล้ว ทำไมต้องยื่นมือไปถึงยุโรปนะครับ ยุโรปเดี๋ยวนี้ก็จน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  เพราะการเป็นพ่อค้าต้องออกไปค้าขายต่างประเทศนะไปดูสิครับคณะบัญชีเราสัญชาติหรือ local ของนักธุรกิจการค้าขายไปเรือสำเภาครับท่านถามไหมทำไมไปเรือสำเภาเมื่อก่อนเชื่อว่าพ่อค้าแม่ขายนะต้องเอาของใส่เรือสำเภาค้าก้าวไปแดนไกล ไปขายสินค้าแล้วซื้อสินค้ากลับมาขายบ้านเรา นี่คือสัญชาตญาณของพ่อค้าไม่ใช่นั่งอยู่ในกรุงเทพมหานครอย่างนี้ไหมต้องก้าวไป นอกจากกรุงเทพแล้วเรายังก้าวไปเมืองชายแดนก็ได้ก้าวไปขอบประเทศรอบๆเราก็ได้ เราจะได้ไปรู้เป็นยังไงเพราะฉะนั้น RECU เหมือนกันที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัย 4และการก่อสร้างต้องก้าวออกไปนอกนะครับกทมให้ได้ ไปเมืองอื่นๆให้ได้เมืองรองเมืองชายแดนและก้าวไปสู่เมืองข้างๆให้ได้ผมก็พยายามเล่าให้ฟังแล้ว ยุคนี้ <coughs> ผมจะชวนพวกเรา RECU GO INTER GO INTER ไปทำอะไร ไปเปิดวิสัยทัศน์นะเปิดวิสัยทัศน์เพื่อจะดู opportunity ทำไงนะครับโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่นั่งอยู่กันที่ไปดูซิรอบๆมีความต้องการยังไงอย่างเงี้ยไปดูนะครับ เราจะได้รู้จักเขารู้จักเรารู้จักค้าขายสินค้าเขามีอะไรที่เราต้องการเราจะต้องขายสินค้าอะไรให้สู่เขาอย่างรอบๆเลยนะครับเราเก่งอะไรรู้ไหมครับในเรื่อง real estate เราสามารถจะสร้างหมู่บ้านจัดสรรได้เก่งมากๆเลยในแนวราบนะครับแนวสูงขนาดกลางเราก็ทำได้ สูงใหญ่สูงสูงมากอย่างในนิวยอร์กเราก็ทำเป็นเพราะฉะนั้นเรื่องการก่อสร้างกับตลาด ปัจจัย 4เราเก่งพอควรนะครับดูเมือง9เมืองชายแดนรอบๆนะเพราะฉะนั้นผมจะพาไปวงแหวนรอบแรกของการ GO INTER ของ Real Estate ยุคหน้าคือ เมืองชายแดน9เมืองกับเพื่อนบ้านเรา CLMV นะครับ เขมรลาวเวียดนามเมืองจีนแม้กระทั่งทางใต้นะก็ไปรู้จักเขาบ้าง ไปกับ RECU เปิด recu.com ครับรู้เขารู้เรานะครับก็ออกไปข้างนอกแล้ววงแหวนที่2ก็คือไปยุโรปไปเอเชียเอเชียทางขวานี่ก็คือหนีไม่พ้นจีนญี่ปุ่นเกาหลีครับ จีนอย่างเดียวก็ปวดหัวแล้วครับจีนเนี่ยครับเราไม่เคยไปจีนเลยมีแต่จีนมาเรา จีนมาเราต้องไปจีนด้วยนะครับไปขายของเขาเขามาซื้ออะไรเราเราไปซื้ออะไรเขานะครับไปเปิดประเทศตรงนี้นะแล้วอย่าลืมเกาะติดจีนด้วย One Belt One Road ถนนของเราเนี่ยรถไฟเราเนี่ยครับ ภายในอีกไม่ถึง2ปีกรุงเทพโคราช หนองคายเวียงจันทน์ นะครับขึ้นไปทางเหนือนะครับนะยูนานไปฉงชิ่งฉงชิ่งนะเป็นศูนย์กลางของเมืองจีนครับ เป็นโคราชของเมืองจีนทางด้านตะวันออกตรงนั้นนะเป็นทางรถไฟที่วิ่งไปทางยุโรปเราต้องยื่นมือไปเกาะให้ได้ครับยื่นมือไปเกาะข้างบนให้ได้เราก็จะเป็น network ใหญ่ใน Southeast Asia นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนอย่าอยู่กับที่มองใกล้มองไกลออกไปนะครับมองให้ไกลออกไปนิดเปิดโอกาสให้ตัวนี้อย่าหลงระเริงอยู่ความ happy ซื้อทำไม่ต้องไปไหนทำคอนโดมันขายคิดอะไรไม่ออกทำคอนโดคิดอะไรไม่ออกทำบ้านจัดสรรไอ้พวกนั้นตกทะเลตายไปหมดแล้วครับสมัยรุ่นผมรุ่นพี่ผมรุ่นพ่อผมของใหม่ต้องคิดใหม่ทำไม คนรุ่นใหม่เขาคิดยังไงคนรุ่นใหม่ต้องการยังไงคนรุ่นใหม่ต้องการใช้คนรุ่นใหม่ใช้สตาร์ทอัพของคนรุ่นใหม่ อย่างเจ้าสัวธานินบอกว่าให้คนรุ่นใหม่คิดให้คนรุ่นใหม่ทำคนรุ่นเก่าเป็น supporter มันก็จะได้ของใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากมหาศาลไปเรียนนะครับโปรเจกต์ใหม่ๆฮะถ้ารู้ไหมคนส่วนในเมืองใหญ่จะไม่ซื้อคอนโดอยู่แล้วจะเช่าคอนโดอยู่ท่านรู้เปล่าไม่อยากซื้ออยากจะเช่าคอนโดอยู่นะเปลี่ยนไปแล้ว รู้ไหมผู้สูงวัยเนี่ยอยากจะอยู่บ้านเก่าไม่อยากอยู่บ้านใหม่เราก็ไปนึกว่าอยู่บ้านใหม่ซื้อ ทำคอนโดให้คนแก่ออกไปอยู่ไม่เป็นไปไม่ได้เพราะไม่ได้มีการศึกษาด้านการตลาดการตลาดสมัยใหม่ไม่ดิจิตอลหมดแล้วไปเปิดดูที่ที่ไหนก็สอนบ้างไปเรียนซะ ท้ายที่สุด RECU เราเป็นตัวผลักดันให้เกิดการพัฒนาเมืองนะครับที่อยู่อาศัย 70% ของการใช้ที่อยู่อาศัยคือ Real Estate นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนทำที่อยู่อาศัยหมดไม่ว่าจะ Land and House แสนสิริดูสิครับไปรู้หมดเลย เราเป็นตัว สร้างนะครับเพราะฉะนั้นปรับตัวเองซะ ไปเติมความคิดใหม่ๆที่ RECU ซะนะครับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันบ้านเมืองวุ่นวายมากๆแล้วตอนนี้นะครับแข็งแรงเข้าไว้ แล้วก็ช่วยกันดูแลภาพรวมของแผ่นดินครับสวัสดีครับ